เอาชนะคืนได้หรือไม่จะมีเที่ยวที่สามหรือไม่มาดูกันว่าตอนนี้เขินไปไปหงายกันแล้วกอดคอหอมแก้มหัวทันถึงกันไปหัวทันถึงกันกุ้งหอยปูปลาหลบหนีกินไปให้กระแสงได้หรือไม่ได้
เอาแล้วถ้าจะได้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ เที่ยวนี้เร็วทันใจไวทันตาครับรับกลับสายน้ำเทพศักดิ์สิทธิ์กับชอสามสิบสามศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างออก
มาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูครับเป็นการชิงตั๋วใบสุดท้ายเข้าสู่ครับมาดูเทพศักดิ์สิทธิ์ครับชอสามสามสาวศรีสุนทรศรีเมืองช้างมาดูครับท่านผู้ชมขณะนี้กำลังใส่กันแบบเสนอเสนอออกมาแล้วใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วครับท่านผู้ชม
ไม่ว่าจะจ้าจ้าแค่ไหนก็ไม่รู้ที่ว่าจะสามารถล้างแค้นได้หรือไม่ในเที่ยวแรกกับทีมงานของชอสามสามในหนุ่มเมืองช้างแล้วไปไปเอาชนะไปมาดูที่ว่าเที่ยวนี้เทพศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนสายน้ำจะสามารถเอาชนะคืนได้หรือไม่จะมีเที่ยวที่สามหรือไม่มาดูกันว่าตอนนี้เขินไปไปหงายกันแล้วกอดคอหอมแก้มหัวทันถึงกันไปหัวทันถึงกันกุ้งหอยปูปลาหลบหนีกินไปให้กระแสงได้หรือไม่ได้
เอาแล้วถ้าจะได้ไม่ได้ผมก็ถามว่าอย่างนั้นลูกเมืองช้างลูกเมืองช้างจะกระเทพศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าคุกกี้สูสีเบียดนี้ก็มาเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมหนึ่งเมืองช้างก็ไม่ยอมโอ้โหพี่น้องดูกันแล้วหมดเถื่อเถื่อทีเดียวว่ายังไงว่ายังไงเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นอะไรปลดเกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองร่างเกียร์ห้าแล้วสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ว่าแล้วว่าเฮือบ้านข่อยต้องชนะ
น้ำบักนาวเด้อกู้โบเด้อน้ำบักนาว
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายคู่ที่ ยี่สิบเจ็ด รอบค่อยสายเที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงกับเรือชอสามสามเท้าศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือชอสามสามเท้าศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับนี่คือสาวสวยวิจิตราครับ แต่